สวัสดีค่ะโอ้ชอบพี่ชนีอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะมารีวิวโต๊ะกันนะคะ เป็นโต๊ะทำการบ้านทำทุกอย่างของเราเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวใครพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะไปกันเลยโอเคค่ะโต๊ะเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวคร่าวๆนะคะทุกคน ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะ นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ โอเค มาดูตรงส่วนแรกก็จะเป็นแผ่นรองนะคะ ที่ทำเองเนาะมันอาจจะไม่สวยเลยนะคะ แล้วก็ตรงต่อไปก็จะเป็นพัดลมนะคะ พัดลมตั้งโต๊ะเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่แขวนกระเป๋าก็คืออันนี้นั่นเอง อันนี้ไม่มีเจตนาจะอวดเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะของก๊อป อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟ ส่วนมุมนี้นะคะ ก็จะเป็น เมื่อกี้มีแก้วน้ำแต่ว่าน้องเอาไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นผ้าเช็ดโต๊ะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถุงของถุงเท้านะคะ แล้วก็กระเป๋าค่ะ แล้วก็สมุดต่างๆเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสี แล้วก็กระเป๋าดินสอแล้วก็สมุดต่างๆนะคะ อันนี้ทำมาจากรังนมนะคะ ตรงนี้ไม่อะไรไม่รู้นะคะ ไม่ดู ตรงนี้เป็นตะกร้าเก็บปากกาเลยนะคะ ก็จะมีปากกากับสีเมจิกกับดินสอ แล้วก็อันนี้เป็นที่คีดสติกเกอร์ที่ทำเอง แล้วก็มีแม็ก แล้วก็ลิปฟิก ตรงนี้จะเป็นกล่องใส่ กล่องที่ใส่เป็นพวกของเล่นกระดาษที่ทำเอง นี่เป็นสมุดกระดาษน่ารักน่ารัก นี่ขาตั้งกล้องนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นกาว ตรงนี้เป็นเทปสองหน้าแบบบาง ตรงนี้เป็นลิ้นชัก ข้างในก็มีของอยู่ เดี๋ยวตั้งกล้องให้ดู โอเค ตรงนี้นะคะก็เป็นลิ้นชัก ข้างในก็จะมีพวกกระดาษสติกเกอร์ที่ตัดออกมานะคะ เป็นลายแบบนี้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูที่ตรงของต่อไปกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บถุงนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชั้นเนาะ โอเค มาดูชั้นบนกันก่อน ชั้นบนตรงนี้ก็จะเป็นกำไล นี่ อันนี้ที่เก็บสายชาร์จ 5 บาท พวกกำไลต่างๆนะคะ คือน่ารักมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเทปโมชิ ตรงนี้เป็นกบเหลา ตรงนี้เป็นโพสอิทแล้วก็ตารางออมเงิน อันนี้ก็จะเป็นพี่ปายวิน สติกเกอร์ นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพู่กัน แล้วก็อะไรไม่รู้ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำยาทำสลาม แล้วก็ปากกาแคปซูล ตรงนี้เป็นกบเหลา กาว แล้วก็ โพสต์อิทเหมือนกัน แล้วก็พวงกุญแจ แล้วก็อันนี้ทำเอง อันนี้ก็จะเป็นกำไลที่คุณแม่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ เราใส่ไม่ได้เพราะว่ามันกัดนิ้วมันเจ็บก็เลยเอามาแขวนไว้เป็นที่ระลึกไว้นะคะ อันนี้จะเป็นลิ้นชัก ชั้นแรกก็จะมีเป็น บัตรเข้าสอบ แล้วก็เคสโทรศัพท์ แล้วก็โบ แล้วก็เป็นพวกหูฟังเต็มหมดเลย โอเค เดี๋ยวมาดูชั้นต่อไป ชั้นต่อไปก็จะเป็น พวก ถุงนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นของที่ทำเองเหมือนกัน จะให้เพื่อนตอนปัจฉิมแต่ว่าลืมให้ ลืมให้ เพราะมันแบบวุ่นวายมากตอนมันปัจฉิมอะ นี่ อันนี้น้องเราทำให้ อันนี้จะเป็นดินเบาแล้วก็รูบิก2อัน ข้างล่างก็จะมีเป็นอุ๊ยข้างล่างนี่โคตรยากเลย ข้างล่างก็จะเป็นสีเมจิก เอ้ยไม่ใช่ สีน้ำ แล้วก็ที่ตัดเล็บ ผ้าเช็ดหน้า ถ้วยจิ๋ว แล้วก็ กล่องสติกเกอร์ มีสติกเกอร์เต็มหมดอยู่ในนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพัดลม ปุ่มเปิดก็จะอยู่ข้างหลัง ปุ่มเปิดตรงนี้ มี2ระดับ อันนี้เลย ระดับที่เราใช้ก็คือระดับสูงสุด อันนี้เป็นกระดาษรองเนาะ โอเคก็ ต่อไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสเปรย์น้ำเปล่าเนาะ มันเป็นน้ำเปล่าข้างใน น้ำเปล่าหมดเลย ไว้ฉีดห้อง ไว้ฉีดโต๊ะ ไว้ล้างโต๊ะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ตรงนี้เป็น กระปุกออมสิน แล้วก็มีฟองน้ำ แล้วก็มีกล่องเก็บของ ไม่เปิดนะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปแล้วเนาะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ก็ไม่รู้สิ